วุ่นวายคัพ เจ้าภาพจ่อถอนตัว ไทยเอาไง ก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าโปรแกรมทีมชาติไทยของเราที่ได้ตกลงเข้าร่วมกับฟุตบอลรายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมของชาวอาหรับนั้น ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นในเดือนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ทว่าแลดูเหมือนจะดูมีปัญหาเหลือเกินกับการจัดการของทางสหพันธ์ฟุตบอลรายการนี้ เพราะล่าสุดทีมชาติเจ้าภาพอย่างสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ที่ได้เป็นเจ้าภาพในรายการนี้ ได้มีข่าวยืนยันออกมาว่าพวกเขาเตรียมที่จะถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าภาพในรายการฟุตบอล ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้มีทีมชาติอื่นๆที่ได้เข้าร่วมรายการนี้ ก็ได้เริ่มต้นทยอยออกตัวกันว่าพวกเขาเตรียมที่จะถอนทีมออกไปเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าพวกเขามองว่าฟุตบอลรายการนี้ไม่ค่อยที่จะมีประโยชน์ต่อพวกเขามากนักในช่วงฟีฟ่าเดย์ซึ่งมันจะดีกว่าหากพวกเขาถอนทีมออกไป แล้วเลือกไปเก็บตัวหรือไปอุ่นเครื่องกับทีมในยุโรป ซึ่งหลักๆ ทีมที่แจ้งถอนตัวออกไปจากรายการดังกล่าว ก็จะมีทีมชาติกาตาร์ส่วนทีมชาติอิรักก็ยังไม่มีบทสรุปว่าท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาจะถอนทีมออกไปหรือไม่ถอน หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าพวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เตรียมจะถอนทีมออกไป และทีมชาติต่อมาที่เป็นตัวเต็งในรายการนี้อย่างซาอุดิอาระเบีย พวกเขาก็ได้ออกมายืนยันก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ ว่าทัพเหยี่ยวเขียวพวกเขาตั้งใจที่จะส่งชุดเฉพาะกิจ หรือชุดเยาวชนมาเข้าร่วมแทนทีมชาติชุดใหญ่ ก่อนที่ล่าสุดใครจะคิดล่ะครับ ว่าทีมชาติเจ้าภาพอย่าง UAE ในรายการนี้ ก็เอากับเขาด้วยครับ ด้วยการประกาศถอนตัวออกจากการเป็นเจ้าภาพในรายการนี้อย่างแน่นอนแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นครับ ฟุตบอลรายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ทว่าปัญหาที่ต้นเหตุก่อนเริ่มการแข่งขัน ดูเหมือนจะยังมีมาไม่หยุด และที่สำคัญการจับฉลากรอบแบ่งกลุ่มก็ยังไม่ได้บทสรุปว่าจะเริ่มวันไหน เนื่องจากเริ่มมีทีมทยอยถอนตัวออกไปตามๆกัน ซึ่งถ้าท้ายที่สุดแล้วถ้าดูเหมือนว่าปัญหาจะมีมากมายขนาดนี้ ก็อาจจะมีแนวโน้มที่รายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ อาจจะเลื่อนการแข่งขันนี้ออกไปอีก หก เดือนเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เพราะถ้านับตามโปรแกรมจริงๆ รายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ถูกเลื่อนมาจากปีที่แล้ว เพราะถ้าเอาตามตรง รายการนี้ก็ไม่เคยถูกให้ความสำคัญสักเท่าไหร่กับทีมเหล่าบรรดาเอเชียตะวันตกอยู่แล้วครับ เพราะทุกปีของการจัดการแข่งขันนี้ มักจะมีทีมถอนตัวออกไปจากรายการนี้แทบจะทุกปีเลยครับ ซึ่งนั่นก็เลยทำให้ฟุตบอลในรายการนี้มักจะเกิดปัญหา และไม่เคยสมบูรณ์สักทีในช่วงเวลาที่ผ่านมา และนั่นจึงไม่แปลกที่ครั้งหนึ่งฟุตบอลในรายการนี้จะเคยถูกเลื่อนการแข่งขันมาตลอดติดต่อกัน หก ปี ก็เคยมีมาแล้วครับ ดังนั้นการเข้าร่วมการแข่งขันของทีมชาติไทยของเรา ที่ได้ตกลงไปแข่งในรายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่จะถึงนี้ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ทีมชาติไทยของเรา มีสิทธิ์ที่จะถอนตัวออกมาเหมือนกันเลยครับ เพราะณจนถึงตอนนี้ บทสรุปสุดท้ายก็ไม่มีใครรู้เลยครับ ว่าสุดท้ายนี้รายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ จะจบลงยังไง กับการเตรียมการแข่งขัน เพราะเหลือเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เลยทำให้มีข่าวออกมาจากทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้ออกมายืนยันแล้วนะครับ ว่าทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเตรียมที่จะหาทีมอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคมให้ทีมชาติไทยไว้แทนแหละครับ ดังนั้นถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์สูงแหละครับ ที่ทีมชาติไทยของเราอาจจะเปลี่ยนจากการไปเข้าร่วมฟุตบอลรายการ ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ เปลี่ยนมาเป็นการอุ่นเครื่องในช่วงฟีฟ่าเดย์ที่ประเทศไทยแทนแหละครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เกี่ยวกับฟุตบอลรายการวุ่นวายคัพ ที่ดูจะมีปัญหามากมายเหลือเกินกับการเตรียมการแข่งขัน และเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้าง อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FM Sport ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ